สวัสดีครับทุกคนครับกับบรรยากาศวันนี้ที่บ้านดอนใหญ่ วันนี้ก็8 โมงกว่าๆตื่นสายครับโอ้แต่ว่าบรรยากาศดี นู่นท้องนา โอ้ นี่ฮะโต๊ะสังสรรค์เราเมื่อคืน เจ้าภาพก็น่าจะอยู่ข้างใน เอานี่ฮะเมื่อคืนนอนหลับดีมากเลยห้องพักนะครับมี เป็นเกสต์เฮาส์นะ เป็นโฮมสเตย์แหละนะครับเอาบ้านมาทำเป็นที่พักเนาะ มี4 ห้องเมื่อคืนนอน แอร์เย็นฉ่ำเลยนอนหลับสบาย ก็โอเคฮะก่อนเดินทางต่อ บรรยากาศนะใกล้ๆกับ ที่เขาแข่ง โมโต GP อ๋อมีสกูตเตอร์ด้วย โอ้โหสุดยอดเลย บรรยากาศ ตอนนี้กำลังจัดข้าวจัดของนะเตรียมเดินทาง เป็นไงบ้างนอนหลับดีไหมเมื่อคืน
หลับดีมาก
อะไรอย่างนี้เขาให้เช่าห้องเท่าไหร่คืนหนึ่งห้องเท่าไหร่เขาให้เช่า
ไม่ถาม
อ๋อ ต้องถามพี่ใหญ่เนาะ
ผมฝ่ายสนับสนุนอย่างเดียว
นี่ครับ8 โมงกว่าแดดเริ่มร้อนแล้วครับ เตรียมเดินทาง วันนี้พวกเรา จากขอนแก่นมาบุรีรัมย์วันนี้ไปไหนต่อ ก็รอติดตามกันครับ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายดี
แล้วนอนหลับดีไหมมีคนมา
ก็หลับดีหลับดี ผมหลับได้ วันนี้ไปกี่ที่ ที่เดียว
ไปขอนแก่นแล้วก็ กลับเลย
ขอนแก่นแล้วก็เดินทางกลับเลยนะ ครับป้า
จ้า
<laughs> ทำความสะอาดบ่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้างหลังก็เป็นสระน้ำเนี่ยฮะพัน
มาทำวันไหนบ้างครับ
ทำวันพุธกับพฤหัส หยุด 2 วันอาทิตย์ละ2
อ๋อ
วันค่ะ
มันก็ดีแล้วจะได้เป็นรายได้เสริมเนาะ
จ้าอยู่ก็ไม่มีรายได้อะไร2 วันก็เลยทำทางนี้
อ่า ดีแล้ว
ไปทางโน้นแต่ทางโน้นมันติดที่ว่ามันเลิก ร้านอาหารเนาะ
อืม เหนื่อยไหม
ก็ เหนื่อยเหมือนกันช่วงที่คนเยอะช่วง
แต่รายได้มันก็สูงอยู่นะ
สูงหรอกเขาให้วันละ350
อ๋อ
เขาให้เป็นวัน เขาจ่ายทุกอาทิตย์5 วัน5 วันไป เลยแต่ว่ามันเข้าสายแต่ว่ามันก็เลิกดึก
อืม อืมเขาก็ตาม
พอเทศกาลก็เลิกดึก
เขาก็คำนวณเวลาเนาะ
จ้ะเขาก็คำนวณเวลาเขาแหละถ้าเทศกาลมันก็เหนื่อยหน่อย
อ่ะนี่ฮะเสียดีกว่ากำลังคุยกับคนทำความสะอาดบ้านอยู่
ถ้าวันธรรมดานี่ เขาให้ทำคนเดียว
เช้ามาเราต้องกินกาแฟ ห้องพักห้องหนึ่งข้างล่าง
ถ้าดูดต้องมาดูดก่อนสงกรานต์
ถามดูมันก็ไม่รู้อาจจะไม่ถึงงานอาจจะมีงาน
เออโทรมาเด้อ
มาอยู่ดีเลย
เราไม่กินปลาด้วย
อันนี้ที่นาพี่เลยบอกเด็กตรงเนี้ย
และอยู่หน้าบ้านผมก็อยากได้เป็นของผมเลยไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ของแกหมดแล้วนะแถวนี้
เหรอ โอ้เหมาะมากเลยอ่ะ
แต่บางคนถามผมว่าเอ้าอยู่บ้านผมก็ของผมเนี่ยผมก็บางคนนะมันก็ดูสเก้ลคนด้วย
โอ เห็นว่าอ๋อนี่เป็นบ่อที่ว่าจะดูดปลาสงกรานต์นี่ใช่ไหม
นี่หลังบ้านไม่เห็นบอก
อ๋อบ่อนี่บ่อ
แล้วก็ถัดไปโน่นนาอยู่ตรงโน้นสี่แปลงแล้วก็ป่าส
ครับ
วนไม้ต้นใหญ่ๆบางทีกับเข้ารถ
อืม
ต้น
ครับผม
ผมไม่เรียกมา
นี่ครับ นี่เจ้าของเกสต์เฮาส์นะครับขอบคุณมากสำหรับเมื่อคืนต้อนรับอย่างดีมากเลย
โอเคครับ
มีโอกาสก็จะมา เยี่ยมอีกครับมาถ่ายทำอีก
แล้วเป็นไงเมื่อคืนไปวันสบาย
โอเค
ก็วันสบายไงใช่ป่ะ
เออ โอเคครับพี่เดินทางปลอดภัยครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ อันนี้พี่ใหญ่นะครับทุกคนครับลาพี่ใหญ่แล้วก็เดินทางต่อ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผม
FC ครับ
มื้อเช้าเราครับทุกคน อันนี้คือมื้อเช้าของเราเตรียมพลังก่อนเดินทาง ก็จะเป็น ไข่เจียวนะครับแล้วก็ผัดพริกขิง ผัดขิง นะครับผัดขิง ใส่ เครื่องในไก่ มาทานข้าวด้วยกันก่อนเดินทางต่อครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับทุกคนเราก็จะเดินทางต่อ นี่ครับ พลขับของเรา วันนี้
บิวนอนเลยเด้อ
เป้าหมายคือขอนแก่นนะครับ
มันโตนอนดึก หลับบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังก็เลย
แวะกินข้าวอยู่ หน้าสถานีตำรวจภูธรมัญจาคีรี ร้านแชมป์ กะเพราถาด โอ้แม่ใหญ่แน่นะ ก็ไปรถป้า ต่างจะเป็นบ้านหมู่ของเสียดีก่อนด้าน ของหมู่เสียดีก่อนนะครับ
มึงเลิกกินเบียร์ยังน่ะ